วันนี้ลองมาทำโจทย์ TOEIC ข้อนี้กันค่ะ เป็นตัวอย่างของโจทย์ที่จะออกใน part 5 ซึ่งจะวัดเรื่องไวยากรณ์นะคะ ข้อนี้ ลองดูที่โจทย์กันก่อน Mr. H Dog gave the students a dot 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 lesson about teamwork ประโยคนี้จะแปลว่า Mr. H Dog ให้บทเรียนที่จุดๆๆกับนักเรียนเกี่ยวกับการทำงานเป็นทีมหรือว่า teamwork นะคะ ถ้าเรามาดู choice สังเกตว่าจะเป็นคำว่า help ที่แปลว่าช่วยเหลือทั้งหมดเลย แสดงว่าข้อนี้เนี่ยจะต้องวัดเรื่องประเภทของคำหรือว่า parts of speech แน่นอนนะคะ เวลาที่เราจะทำโจทย์ประเภทนี้เราจะต้องดูข้างหน้าและข้างหลังช่องว่างค่ะ ซึ่งข้างหน้าช่องว่างเป็นคำว่า a a นะคะ เราจะเรียกคำแบบนี้ว่าคำนำหน้านามค่ะ และข้างหลังเป็นคำว่า lesson lesson แปลว่าบทเรียนนะคะ ถือเป็นคำนาม ถ้าเราเจอแบบนี้ข้างหน้าเป็นคำนำหน้านาม ตามด้วยช่องว่างและตามด้วยคำนามนะคะ แสดงว่าช่องว่างตรงกลางแล้วส่วนใหญ่จะเป็น adjective หรือว่าคำคุณศัพท์ค่ะ ให้เราคิดไว้เลยว่าช่องว่างตรงนี้น่าจะต้องเป็นคำคุณศัพท์แน่นอน ซึ่งจะมาขยายคำว่าบทเรียน ลองมาดู choice กันข้อ A help help ในข้อนี้สามารถเป็นได้ทั้งคำนาม แล้วก็เป็นได้ทั้ง verb เลย เพราะฉะนั้นจะตัดออกไปเพราะว่าไม่ใช่ adjective ข้อ B helped ลงท้ายด้วย ed อาจจะเป็น verb ช่องที่ 2 หรือช่องที่ 3 ก็ได้นะคะ ข้อ C helpful จำไว้เลยอะไรก็ตามที่ลงท้ายด้วย full จะแปลว่าเต็มไปด้วย และจะเป็น adjective ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบข้อ C ได้เลย ส่วนข้อ D dog helping ลงท้ายด้วย ing แบบนี้เราจะเรียกว่า verb ing หรือว่า gerund นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบง่ายๆ คือข้อ C ค่ะ helpful ในที่นี้แปลว่ามีประโยชน์นะ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย